ลักษณะทางพฤกษาศาสตร์ของไผ่ ลักษณะพฤกษาศาสตร์โดยทั่วๆไปหมายถึงข้อมูลลักษณะต่างๆของส่วนประกอบของพืชอันได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล เมล็ด และส่วนอื่นๆ รวมทั้งการแบ่งหรือการจัดจำแนกหมวดหมู่ของพืช ตลอดจนกระทั่งชื่อทางวิทยาศาสตร์ ชื่อทางราชการ และชื่อพื้นเมืองของพืชชนิดนั้น ในการรู้จักไม้ไผ่ในประเทศไทยนั้น เป็นเรื่องค่อนข้างยากสำหรับคนธรรมดาๆที่ไม่ใช่นักพฤกษาศาสตร์ เพราะไม้ไผ่มีลักษณะคล้ายๆกันในตระกูลหรือจีนเดียวกัน และไม้ชนิดเดียวกัน เวลาอายุยังน้อยและอายุมากก็แตกต่างกัน ไม้ไผ่ชนิดเดียวกันอยู่ในสภาพดินต่างกัน ทำให้ลักษณะของต้นผิดกันไปด้วย แม้แต่นักพฤกษาศาสตร์เองก็จะต้องเห็นใบ ลูก และดอก โดยเฉพาะชนิดที่เกิดขึ้นใหม่หลายอย่างก็เนื่องจากความแตกต่างของบางส่วนของดอกก็มี ฉะนั้นในเรื่องชื่อของไม้ไผ่ที่ถูกต้องไปทุกต้นทุกชนิดทุกท้องที่จึงเป็นสิ่งที่อาจจะยากอยู่ ในการศึกษาลักษณะทางพฤกษาศาสตร์ของไผ่นั้น สิ่งที่ควรทราบคือ ลักษณะต่างๆของไผ่ที่ใช้ในการจำแนกพันธุ์ เช่น ลักษณะภายนอกที่ปรากฏส่วนใหญ่ๆที่สังเกตได้คือ 1. ใบ ดูลักษณะ วงเล็บเปิด ชาร์ฟ วงเล็บปิด ปลายใบ โคนใบ หูใบ ซึ่งจะแตกต่างกันไปตามชนิด 2. สังเกตความสั้นยาวของปล้อง เช่นไผ่นวล ไผ่เฮี้ย ซึ่งมีปล้องยาว ส่วนไผ่ป่าจะมีปล้องสั้น 3. ความโตของเส้นรอบวง เช่น ไผ่หก ไผ่เฉียงรุน ไผ่ซาง มีขนาดโตกว่าไผ่ชนิดอื่น 4. ดูตาปล้อง ไม้ไผ่บางชนิดจะมีหนามอยู่เหนือตา เช่น ไผ่สีสุก ไผ่ผ่า ส่วนไม้ไผ่ซางก็มีกิ่งยื่นออกมาและหลุดหายไปเมื่อแก่เต็มที่ 5. สีของลำต้น ไผ่ซางดำหรือไผ่เหลืองจะมีสีเหลืองตลอดลำและมีแถบสีเขียวยาวเป็นแถบลงมา ส่วนไผ่สีสุก ไผ่ป่าจะมีสีเขียวสดอยู่เสมอ 6. ความหนาของลำ เช่น ไผ่สีสุก ไผ่ไร่จะมีความหนากว่าไผ่ข้าวหลาม เป็นต้น การสังเกตลักษณะภายนอกดังกล่าวแต่เพียงอย่างเดียว จะยังไม่สามารถจำแนกพันธุ์ไผ่ได้ถูกต้องนัก เพราะแม้แต่พันธุ์ไผ่เดียวกันก็ยังมีลักษณะไม่เหมือนกัน เนื่องจากความแตกต่างทางภูมิศาสตร์ ทางธรณีวิทยาความอุดมสมบูรณ์ของดินและปริมาณน้ำฝน เป็นต้น ทำให้ไผ่ชนิดเดียวกันปลูกในที่ต่างกันจะมีลักษณะผิดแปลกกันไป ยิ่งกว่านั้น อายุความอ่อนแก่ก็ทำให้ลักษณะส่วนประกอบของเนื้อไม้ต่างกันไปด้วย ฉะนั้นการจำแนกพันธุ์ที่ถูกต้อง ต้องอาศัยการเจริญเติบโตของเหง้า กาบหุ้ม ส่วนต่างๆของดอก และลักษณะของผลเป็นเกณฑ์ด้วยจึงจะจำแนกพันธุ์ไผ่ได้ถูกต้อง บทความจากหนังสือปลูกไผ่ให้รวย คู่มือการปลูกไผ่เชิงการค้าอย่างครบวงจร เสียงอ่านโดยเกษตรคลับ ดอทคอม ชุมชนเกษตรออนไลน์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ